สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ZRC Channel นะครับวันนี้เรามาอยู่กันที่คอนเทนต์ของเกม Cabal Infinite Combo กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เรามาเปิดกล่องกิจกรรมนะครับเป็นกิจกรรมสะสมตัวอักษรนะซึ่งรอบนี้นะครับจะเป็นตัวอักษรHappy New Year นะครับ2025นะครับก็เป็นกล่องปีใหม่นะครับกิจกรรมเนี่ยเพิ่งเข้ามาใน patch ล่าสุดนี้เองนะครับก่อนที่เราจะไปเปิดกันเดี๋ยวเราไปดูในกิจกรรมก่อนนะครับว่ารายละเอียดมีเนื้อหายังไงบ้างของ rare เป็นอะไรนะครับโดยกิจกรรมนี้นะครับมีชื่อกิจกรรมว่า Cabal New Year ลงดันล่าอักษรนะครับโดยที่เงื่อนไขของกิจกรรมก็จะให้เรากำจัด monster ในดันนะครับเพื่อสะสมตัวอักษร กิจกรรมเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 19 ธันวาที่ผ่านมานะแล้วก็จะจบนะครับในวันที่ 9 มกราเดี๋ยวอีกคลิปนึงเนี่ยผมน่าจะมีในช่วงมกราอีกรอบนึงนะสะสมตัวอักษรเพราะว่าตัวอักษรถ้าลอง test มา drop ง่ายอยู่นะครับให้เราใช้ตัวอักษรนะครับ HNY 2025 นะครับบวกเงิน 1M นะแลกที่ NPCU นะครับเมืองวาดี้ไอซ์นะครับตัวอักษรนะครับจะ drop ตั้งแต่ดัน DX นะครับมาเป็นดัน 120 นะครับ 125 แล้วก็ดัน 130 135 เขียวนะ 145 ดัน 125 Awake นะครับ อ๋อแล้วก็ในส่วนของดัน DX Awake นะครับดันแหวน Awake นะครับดัน Tempus ดันงู Awake แล้วก็ Tempus จีนกับ Pandemonium นะครับดันใหม่ที่เพิ่งเข้ามา 2 ดันเนี่ยยังไม่มี drop นะครับตัวไอเทมภายในกล่องนะครับไล่จากล่างขึ้นมาเนี่ยก็จะมีในส่วนของไอเทมที่เป็นในส่วนของยา MP ยาเกตนะครับแล้วก็พวกหิน Extreme นะครับแหวนวันนะที่สำคัญคือจะมีพวกมอไซค์นะครับผ้าคลุมแล้วก็ใบ of Critical นะครับที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับแหวนเนี่ยรอบนี้มีแหวนถาวรด้วยเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเปิดรอบนี้สังเกตดีๆนะครับเดี๋ยวเผลอเอาแหวน rare ไปทิ้งนะแล้วก็มีใบแอมนะครับขั้น high กับขั้น highest ด้วยนะครับซึ่งนะครับไอ้พวกดันพวกนี้ที่ drop เนี่ยเพื่อนๆสามารถวน loop ได้ 24 ชั่วโมงเลยเนาะซึ่งถ้าแบบช่วงปีใหม่เนี่ยใครที่แบบจะไปเที่ยวแล้วแบบไม่สะดวก on ปล่อย bot ยาวๆ ผมมีสิ่งดีๆมาแนะนำครับ
สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มในเกม Cabal และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทวันนี้ผมขอเสนอ UgPhone นะครับแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและก็สะดวกมากขึ้นนะครับ UgPhone นะครับเป็นแอปพลิเคชันที่เปรียบเสมือนคลาวด์นะครับมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถทำให้เพื่อนเนี่ยสามารถเปิดบอท auto ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดมือถือไปแล้วปิดคอมไปแล้วปิดเน็ตไปแล้วตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะครับซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวแบตเสื่อมแบบไม่อยากเปิดคอมทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองไฟ UgPhone ช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆนะครับราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 10 บาท โดยแพ็กเกจแนะนำนะครับผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็นตัว GVIP ดูนะครับซึ่งราคาเนี่ยมันจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นที่แค่วันละ 2 บาทเท่านั้นเองนะครับตัว GVIP เนี่ยจะแพงกว่านิดหน่อยแต่ว่าการใช้งานเนี่ยจะดีขึ้นลื่นขึ้นแล้วก็สบายกว่ามากเลยนะครับยังไงถ้าใครสนใจที่อยากจะดาวน์โหลดตัว UgPhone นะครับสามารถดาวน์โหลดได้นะครับที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนี้นะสำหรับใครที่อยากจะเติม Cabal Infinite Combo แบบคุ้มๆนะครับวันนี้ผมมีร้านดีๆมาแนะนำนะครับ Pay to Win Top Up มีบริการรับเติมเกม Cabal Infinite Combo แล้วด้วยนะเพื่อนๆทุกๆยอดการเติมเงินนะครับเพื่อนๆจะได้โบนัส Wallet เพิ่มอีก 10%นะครับในทุกๆยอดการเติมเงินเลยนะยกตัวอย่างเช่นแบบยอดการเติมเงิน 1,000 บาทเนี่ยเพื่อนๆจะได้โบนัส Wallet เพิ่มไปอีก 1,000 point เลยนะครับวิธีการก็ง่ายนิดเดียวนะครับหลังจากที่เพื่อนๆล็อกอินนะครับแล้วสมัครสมาชิกของ Pay to Win Top Up แล้วใช่ไหม
เพื่อนๆก็เอา AID นะครับที่เป็น AID ของ Cabal เนี่ยมากรอกในเว็บไซต์แล้วก็เลือกแพ็กเกจที่ใช้ในการเติมเงินได้เลยนะครับจากนั้นนะครับให้ระบุจำนวนแพ็กเกจที่ต้องการซื้อนะครับรวมถึงสามารถกรอกโค้ด ZRCX นะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องเราได้ด้วยนะจากนั้นก็จะสามารถชำระนะครับยอดการสั่งซื้อได้เลยนะครับที่สำคัญคือ Pay to Win ไม่ได้มีแค่เกม Cabal Infinite Combo นะเพื่อนๆถ้าใครสนใจอยากเติมเกมมือถืออื่นๆ Pay to Win Top Up ก็มีบริการรับเติมด้วยนะยังไงฝากอุดหนุนสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีของทางช่องเราด้วยนะครับ
ซึ่งจริงๆตัวอักษรวันนี้มันจะไม่ได้ถึง200นะมันจะประมาณแบบเกือบๆนะครับเกือบๆ200เดี๋ยวเราเปิดเป็นออเดอร์กันก่อนนะครับเพราะว่าตอนแรกผมกะว่าจะเปิดทีเดียว 300-400 เลยแต่แบบอดใจไม่ไหวว่ะขอก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพอเราสะสมอีกรอบนึงเนี่ยเราจะเปิดอีกทีนะครับรอบสุดท้ายก่อนที่กิจกรรมนี้จะหมดเนาะแต่ว่าตอนนี้นะครับขอก่อนอ่ะก่อนอื่นเดี๋ยวขอแลกตัวอักษรแป๊บนึงนะครับ มา เอาทีละ50เนาะนะครับ โอ้ได้40เพราะว่าคลังเต็มไม่เป็นไรอ่ะ40ก่อน40ก่อน เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่นะครับรอบหน้า ใจมันมาว่ะต้องขอสักหน่อยนะครับไปเปิดเลย41กล่องรวด อ่ะทีเนี้ยแหวนมาก็ยังได้ลุ้นนะครับค่อยไปเสียใจทีหลังโอ้แหวนมันเกิดผมไม่ได้ใช้แล้วดิ ฮึบนี่แหวนวันมาแล้วโอ้โหเลย นักสะสมยามือหนึ่งยาเพียบนะครับยาเลือดของเก่ายังใช้ไม่หมดเลยแหวน วัน รอบนี้50นะครับ ยังเหลือไหมตัวอักษรยังเหลือไหมเปิดไปได้ยังเหลือไหม ฮึบโอเคยังได้อยู่ไป ทีละ10อ่ะ15ก็ได้กดคลิกมา15ยาล้วน ยังได้อยู่ยังได้อยู่ได้อยู่แปลว่า แหวนอุ๊ย ไปตกใจข้างหลัง อันนี้ก็แหวนวันนะครับนี่ระยะเวลา1วันแหวนมันเกิดไม่ได้ใช้นะ หิน EX หิน EX ที่ต้องแบบปริมาณเยอะมากจริงๆอ่ะถึงจะคุ้มนะหมายถึงว่าสะสมไว้เยอะๆถึงจะเปิดทีเดียวนะครับ แหวน มีแต่แหวนว่ารอบนี้ แล้วก็เป็นแหวน1วันเหมือนเดิมนะจริงๆแหวน4มานี่ผมน่าจะได้คอนเทนต์ตีเคออสอีกรอบนึงนะ แต่มันไม่มาคุณผู้ชมไปครับต่อครับ งานไวฮะเอ้ากดผิด เราจะไปแลกใบดันอย่างเดียวเลยใบดันผมหมดแล้วนะใจเขียว นิวเยีย ไปครับเอ้ยอันนี้คลังเต็มหรือหมดเนี่ยโอเคยังดีที่คลังเต็ม ไป10อ่ะ15ก่อน แหวนวันอีกแล้ว ขยันมาเป็นวันซะด้วย แหวนวันเกิดก็มาเหมือนเดิมนะครับ เกิดแล้วเกิดอีก เกิดช่ำๆ เอาแหวนวันเกิดไปอยู่ใน PC บ้างได้ไหม โอ้โห เขาเปิดกันยังไงได้ของแรวะ อีกแล้วนะ กิจกรรมนี้เล่นผมอีกแล้วนะ หรือต้องไปเปิดใน Steam วะ เพื่อนๆ ผมว่าชัดเลยอ้าวหมดนะครับหมดหรือคลังเต็มเดี๋ยวดูก่อนเหมือนจะยังได้อีกนะแต่คลังน่าจะเต็มนะครับ นี่ได้อีกนิดนึงนะครับประมาณ20กล่อง14กล่องนะครับ เอาไป9กัน
แหวนวัน มีแต่วันเอาไปทีละ5ต้องทีละเท่าไหร่ทีละ1เหรอ เฮ้ย RW ว่ะ โอ้ยไม่ธรรมดาเว้ยได้ขนลุกชูชัน แหวนวัน เฮ้ยไม่ธรรมดานะนี่ ไม่ธรรมดานะนี่แบบนี้ถือว่าเอาเรื่องนะครับ แต่ผมก็รู้แหละว่า RW มันก็คงไม่ได้แพงเหมือนแต่ก่อนแล้วนะ เอ้ยแต่ก็ได้หวือหวานะได้พอได้ลุ้นนะครับกรุบกริบ สักพักลืมอัดคลิปอีกแล้ว เนี่ยว่านิวเยียคาบาวเซตสุดท้ายนะ10กว่ากล่อง14นะครับ ไปเอา4กัน หิน EX แหวนวันไหมวัน มีแต่เป็นวันว่ะเพื่อนๆ ไปครับ ก็ยังวันอยู่นะแถมวันเกิดด้วยอะ มาดูกันว่ามอไซค์เนี่ยราคาเท่าไหร่แต่ไม่น่าแพงนะ RW เนี่ยครับเหลือ 6,000 นะครับ 6,000 เจม ผมมันน่าไปยัดคอลเลกชันนะเนี่ย โอ้โห เป็นเศร้า ผสมหินเท่าไหร่อะเผื่อฟุกฟุกเผื่อฟุกฟุก โอเคจบงานไวนะครับ ก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ได้ยามาอีกเพียบเลยแล้วก็แหวนนี่ ถ้ามีหลุดเป็นแหวนแท้มาสักอันนึงนะจบเลยนะสวยๆนะครับไม่รู้ราคาเท่าไหร่ตอนนี้ ไปนะครับคลิปนี้ประมาณนี้ฝากกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับเราด้วยนะยังไงก็ เที่ยวปีใหม่กันให้สนุกนะครับ เจอกันใน stream ฝันดีล่วงหน้าด้วยครับผมบ๊ายบายครับ